ค่ะ และผลิตภัณฑ์ตัวสุดท้ายในกลุ่มทรีทเมนต์นะคะ Exfoliating Skin Shine Lotion หรือว่า Cleansing Milk ของเรานะคะ มีคุณสมบัติในการช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้ว แล้วก็กระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่นะคะ การใช้ Cleansing Milk เนี่ยนะคะ เนื่องจากว่าเรา เวลาอายุมากขึ้นนะคะ กลไกการผลัดเซลล์ผิวของเราเนี่ย ก็จะไม่เหมือนเด็กวัยรุ่นทั่วไป ทำให้ระยะเวลาในการผลัดเซลล์ผิวเนี่ยค่อนข้างมากกว่า 28 วันนะคะ อาจจะเป็น 40 วัน 50 วัน หรือ 70 วันนะคะ เราไปดูตามภาพกันเลยค่ะ ค่ะ จากภาพนะคะ จะสังเกตเห็นว่าเวลาผลัดเซลล์ผิว เวลาเราใช้ Cleansing Milk นะคะ มันจะผลัดเซลล์ผิวชั้นนอกสุดนะคะ ให้หลุดออกไป แล้วก็กระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่เนี่ยให้ขึ้นมาด้านบนทดแทนเซลล์ผิวที่ถูกผลัดออกไปนะคะ ซึ่งจะช่วยให้ผิวหน้าของเราเนี่ยแลดูกระจ่างใสขึ้น แล้วก็ริ้วรอยร่องลึกต่างๆเนี่ยแลดูจางลงด้วยค่ะ ถ้ากลไกการผลัดเซลล์ผิวและการสร้างเซลล์ผิวของเราสมดุลกันนะคะ เราก็จะมีผิวที่มีสุขภาพดีค่ะ ค่ะ และทั้งหมดที่กิ๊กพูดมานะคะ ก็จะเป็น product ทั้ง 22 ตัวของบริษัท วิลเลนดรอฟ นะคะ กิ๊กหวังเป็นอย่างยิ่งว่านะคะ ทุกคนคงจะมีความรู้จักกับผลิตภัณฑ์ของบริษัทเรามากขึ้น และก็สามารถเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ได้เหมาะกับสภาพผิวของตัวเองนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ